สารที่เราใช้เตรียมเรื่องการเคลื่อนที่ตามแนวเส้นตรงนะด้วย ความเร่งคงที่ตรงนี้ประเด็นหลักๆของเขาจะอยู่ตรงนี้ เวลาเราดูเงื่อนไขการเคลื่อนที่ตามแนวเส้นตรงเนี่ย การเคลื่อนที่ตรงนี้ ตามแนวเส้นตรง แล้วเงื่อนไขตรงนี้ นี่คือเงื่อนไข ทำเป็นเงื่อนไข เงื่อนไขตรงนี้เป็นเงื่อนไขสำคัญ หมายความว่า5สมการที่มาสเตอร์พูดต่อไปเนี้ย5สมการก้อนเนี้ย จะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อเงื่อนไขที่เราพูดถึงตรงเนี้ย ตัวแปรของเขาจะมีอยู่5ตัว ตัวแรกก็คือเรื่องของการกระจัดการกระจัดเราใช้สัญลักษณ์เป็นตัว S แล้วก็มีหน่วยเป็นเมตรความเร็วนั้นจะมีอยู่2ตัวคือตัวแรกก็คือความเร็วตัวเริ่มต้นเราใช้ตัว u สังเกตนะครับว่าพอเป็นความเร็วปลายเราใช้เป็น v แต่2ตัวเนี้ยจะมีหน่วยเหมือนกันก็คือเมตรต่อวินาทีส่วนตัวที่4ก็คือความเร่งความเร่งเนี่ยจะมีหน่วยเป็นอะไร เมตรต่อวินาทีกำลังสอง แล้วหนูรู้ไหมว่า ตัวสุดท้ายของเขานี่คือเวลามีหน่วยเป็นวินาทีเนี่ยใน5ตัวเนี่ยที่เราพูดถึงมาเมื่อสักครู่เนี่ย มันมีปริมาณอยู่2กลุ่มกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มเวกเตอร์ อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มสเกลาร์ กลุ่มเวกเตอร์มีกี่ตัวหนูลองดูซิ กลุ่มเวกเตอร์มีกี่ตัวลูกมีตัวไหนบ้างมี ตัวที่ 1สังเกตดีๆนะ
เมตรครับผม
การที่เราจะดูว่าตัวไหนเป็นเวกเตอร์ให้สังเกตตัวอักษรมันจะมีหัวลูกศรครึ่งซีกอยู่ด้านบน นะก็จะมีตัวไหนบ้างลูกมี1การ
กระจายครับ
กระจัด 2 ความเร็วต้น
ความเร็วต้นครับ ความเร็วปลายครับ
3 ความเร็วปลาย
ความเร่งครับผม
4 ความเร่งนะสรุปแล้วคือเรามีตัวที่เป็นเวกเตอร์จริงๆเนี่ยอยู่4ตัวก็คือกลุ่มนี้ กลุ่มเนี้ยจะเป็นกลุ่มปริมาณเวกเตอร์ เวกเตอร์นะลูก ทีนี้จะมีกลุ่มตัวเดียวเนี่ยคือตัวเนี้ยเป็นปริมาณสเกลาร์ ถ้าเรามองสภาพอย่างเนี้ยก็แสดงว่า เวลาเราคิดเรื่องเนี้ยตัวที่เป็นเวกเตอร์ต้องระวังทิศทางเนื่องจากปริมาณเวกเตอร์เนี่ยเขาจะมีทั้งขนาดและทิศทางเขาเนี่ยจะมีทั้งขนาดใช่ไหม แล้วก็ทิศทาง ตัวเนี้ยจะต้องดูดีๆ ส่วนปริมาณที่เป็นสเกลาร์เนี่ยเขาจะมีแต่อะไร ขนาด ใช่ไหมลูกขนาดเพียงอย่างเดียว อันนี้คือกลุ่มที่เราต้องระวัง สิ่งหนึ่งที่ เราต้องไม่ลืมเสมอก็คือในแต่ละปริมาณมันจะมีหน่วยของเขาเนี่ยก็จะมีอย่างเช่นการกระจัดหน่วยเป็นอะไร หน่วยเป็นเมตร ส่วนความเร็วต้นความเร็วปลายหน่วยของเขาจะเป็นเมตรต่อ วินาทีถ้าเป็นความเร่งเนี่ยหน่วยจะเป็นเมตรต่อ วินาทีกำลังสอง แล้วก็เวลาเนี่ยหน่วยจะเป็นวินาที โอเคไหมอันนี้อยู่ในกลุ่มเพราะนั้นชีตก็จะมีอยู่ละ ทีนี้หลักในการเลือกใช้สูตร นะเพราะว่าในแบบฝึกหัดของเราเนี่ยแบบฝึกทักษะที่มาสเตอร์ให้เลือกทำเนี่ยมันมี7ข้อแต่มาสเตอร์เลือกมา1ข้อในนี้ จะสังเกตดีๆนะว่า หลักในการเลือกสูตรเนี่ยของเขาเนี่ยเขาจะดูจากอะไร หลักในการเลือกสูตรเขาจะดูจากจำนวนตัวแปร นะครับจำนวนตัวแปรทั้งหมดที่มีอยู่ เดี๋ยวมาสเตอร์เคลียร์กระดานก่อนนะว่าตัวนี้ไม่เอาจะได้ลบออกไปไม่งั้นเดี๋ยวก็ เสียเวลาเรา มาสเตอร์ลบก่อนอ่ะดู วิธีการดูเนี่ยเราจะดูแบบนี้ หากเราจะเลือกใช้สูตรที่1ให้เราสังเกตว่า สิ่งที่โจทย์กำหนดแล้วโจทย์ต้องการหา จะต้องไม่ปรากฏ ตัว S คือการกระจัด ถ้าเราจะเลือกใช้สมการตัวที่2และให้เราไปพิจารณาว่าสิ่งที่โจทย์กำหนด ตรงนี้ กับสิ่งที่โจทย์ต้องการหาตรงนี้ ตัวแปรเนี่ยจะต้องไม่ปรากฏตัว A เราถึงเลือกตัวสมการที่2ยกตัวอย่างเช่นข้อที่1เนี่ย โจทย์กำหนดตัวแปรอะไร ข้อที่1เนี่ย ตัวแรกก็คืออะไรเนี่ย
U ครับ
U โจทย์กำหนด U มาให้เรา1ตัวตัวที่ 2 V ตัวที่ 3 T ตัวที่
V ครับ T ครับ A ครับ
4 A เพราะนั้นบอก U บอก V บอก T แล้วให้หา A ขาดตัวแปรไหน ดูที่สมการเทียบเคียงเขาไม่มีตัวแปรไหน เพราะตัวแปรมันมีอยู่5ตัวคือมี S มี U มี V มี A แล้วก็มี T ไม่มีตัวไหนลูก
การกำจัด S ครับ
ขาด S แสดงว่าเมื่อไม่มี S เราก็ต้องเลือกสมการตัวนี้สมการที่ไม่มี S ก็คือสมการที่ 1เพราะนั้นเราก็ใช้สูตรตรงนี้เลยว่าอะไร V เท่ากับอะไรลูก U บวก A T ตัวนี้คือสมการตัวที่เราใช้ โอเคไหม โอเค ทีนี้ ภายใต้เงื่อนไขชุดนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะว่า เราจะทำไงต่อ สมมุติมาสเตอร์เคลียร์ทั้งกระดานกัน มาสเตอร์ย่อกันนะ ดู มาสเตอร์จะบอกว่าในสูตรที่เราใช้ตรงนี้ก็คือ อะไรครับ v สูตรนะเราใช้ v เท่ากับ u บวก at พอเราได้งี้ เราก็มาดูงี้ แทนค่าก่อน มาสเตอร์แทนค่านะ แทนค่า v มีค่าเท่าไหร่ 80 เท่ากับ u มีค่าเท่าไหร่ลูก
20ครับ
20 นะu 20 แล้วก็บวก a เท่าไหร่คะ a ไม่รู้โจทย์ต้องการหาค้าง a ไว้ก่อน ส่วน t นะลูก
10ครับ
10 โอเค ทีนี้พอเราได้อย่างนี้ใช่ไหมวิธีการแก้สมการของเราก็คือเราต้องย้าย 20 ไปลบ ใช่ไหมหรือพูดง่ายๆถ้าเราต้องการที่จะคิดเหมือนตามปกติที่เขาคิดกันโดยทั่วๆไปตามหลักคณิตศาสตร์เขาจะบอกว่าเอา 80 แล้วเขาก็จะบอกว่าเขาลบด้วย 20 ฝั่งนี้ แล้วเขาก็บอกว่างั้นเท่ากับ 20 แต่เขาก็ลบออก 20 ใช่ไหมลูก แล้วก็บวกด้วยอะไร บวกด้วยอะไรลูก บวกด้วย a คูณด้วย 10 ธรรมดาปกติ เข้าใจไหมลูก ก็คือสรุปง่ายๆว่ามาสเตอร์เพิ่มเทอมนี้เข้าไป แต่มาสเตอร์ต้องเพิ่ม2เทอมไหม2เทอม แล้วเราก็มองดูดีๆนะครับ มันก็จะเหมือนกับว่าเราเอาตรงนี้มารวมกันแล้วมีค่าเป็น 0 กลุ่มนี้มันจะดูเหมือนกับว่าเราย้าย 20 ไปลบ ดังนั้นเราก็เลยจำว่าถ้าตรงนี้เป็นบวก เราย้ายข้างก็กลายเป็นลบเลย เข้าใจไหมลูก มันก็เลยกลายเป็น 80 ลบ 20 คำตอบเป็นเท่าไหร่ครับ 60 ถูกไหม แล้วฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ลูก 10a หลักการเดียวกัน เราก็เหมือนกับว่าเราเอา 10 ไปอะไรลูก ไปหาร แต่เราต้องหารทั้งสองข้าง เพื่อให้มันสมดุล ถ้าลบลบสองข้าง ถ้าบวกบวกสองข้าง ถ้าคูณคูณสองข้าง และเมื่อถ้าเราจะหารเราก็ต้องหารทั้งสองข้าง พอเราหารตรงนี้นะ เราก็จะได้ว่าอะไร 10 1 10 แล้วก็ 10 1 10 ชุดนี้ได้ 1 ตรงนี้เราก็ตัดเลยนะครับ ตัดเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ 6ไหม
6ครับ
เหลือ 6 เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้มาตอนนี้ก็คือ 6 เท่ากับ a แต่เวลาเราเขียนจริงๆ เราจะไม่เขียนแบบนี้ เราจะเขียนว่า เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า ความเร่ง a มีค่าเท่ากับ 6 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง อันเนี้ยคือสิ่งที่เราได้จากการทำ พอเข้าใจไหมลูก อ่ะสำหรับข้อที่2 ข้อที่2ลองดูวิเคราะห์ดูสิ ข้อที่2เนี่ยลองบอกเซอร์ก่อนว่าสูตรที่หนูจะต้องใช้คืออะไรบ้าง โจทย์กำหนดอะไรบ้าง
อืม
บอก S
S กับ
S
S U V
U V นี่คือบอกมาใช่ไหม S U V ขาดอะไรลูก เขาบอก S มาให้เรา บอก S มาให้เราหนึ่งตัว บอก V U แล้วก็บอก V แล้วก็ต้องการหา T ขาดอะไรอ่ะ ขาดตัวไหน ไม่มีตัวไหนลูก
ไม่มีเอครับ
ไม่มี a อันนี้ไม่มี a พอไม่มี a ปั๊บเราก็ต้องย้อนกลับว่าไม่มี a ก็ต้องยกกลับไปที่นี่ แสดงว่าสูตรที่หนูต้องใช้คือสูตรไหน สูตรที่ไม่มี a ก็คือสูตรนี้ถูกไหมเพราะนั้นสมการที่หนูจะต้องใช้ก็คืออะไร สมการชุดนี้หนูต้องใช้ก็คือ s เท่าไหร่ลูก s เท่ากับ v บวก u ส่วน 2 แล้วคูณกับ t เข้าใจไหมลูก นะครับ ทีนี้สมการก้อนนี้คือก้อนที่เราจะใช้งาน เพราะฉะนั้นเราก็ไปแทนค่า ทีนี้ต้องแทนค่าหาคำตอบ การแทนค่าหาคำตอบดูยังไงลูก เราจะแทนค่าหาคำตอบดูไง เอาค่าที่ได้มาทั้งหมดลองดูนะครับ เราก็เริ่มต้นที่ไหน เริ่มต้นที่แทนค่าก่อนนะ โอเคแทนค่า s เท่าไหร่ลูก
60ครับ
60 s 60 เท่ากับ วงเล็บ v เท่าไหร่ครับ
20ครับ
v 20 แล้วก็ u 10
10ครับ
ใช่ไหมนะ หารด้วย
2ครับ
2 แล้วคูณกับ t แต่หลักการตัดกันเนี่ยเราไม่สามารถตัดในขณะที่มีบวกแทรกตรงกลางได้เพราะเราถือว่าเป็นคนละเป็นมันมีมากกว่า1พจน์ หรือ1เทอม วิธีการก็คือเราจะต้องไปรวมตัวเลขในวงเล็บที่มีเครื่องหมายบวกลบคั่นกลางก่อนเพราะฉะนั้นหนูก็รวมข้างบนไปก่อนได้เท่าไหร่ลูก20บวก10เป็น
30ครับ
30แล้วก็คูณด้วย2หารด้วย2แล้วคูณด้วย t ทีนี้หนูสามารถตัดได้ละ2 1 2ตรงนี้เป็น15ถูกนะ หลังจากนั้นเสร็จหนูย้าย15มาทำอะไร มาสเตอร์ย้ายมาหารเลยนะได้ไหม ได้ปะ60แล้วก็หารด้วย15เท่ากับ t ได้ไหมครับ งงไหม อ่ะถ้างงเริ่มใหม่ เราตัดนี้ทิ้งก่อน มาสเตอร์เขียนใหม่นะ มาสเตอร์เขียนว่าเท่ากับ 15t ก่อนนะ นี่คือ60โอเคไหม โอเคอ่ะทีนี้ในหลักการเดียวกันถ้ามาสเตอร์เอา15หารตลอด
ครับ
มาสเตอร์ก็หารฝั่งนี้ด้วย ได้ไหมลูก ได้นะ โอเค งั้นมาสเตอร์ตัดนะ 15 1 15 เหมือนไหมกับมาสเตอร์ย้ายมาหารเลย มันคูณอยู่กับ t มาสเตอร์ย้ายมาหารได้ไหม ลักษณะจะเหมือนกันไหม สังเกตไหมว่าอยู่ตำแหน่งคูณมาสเตอร์ย้ายมาหารก็ได้ 15 หารตัวนี้อะไรลูก
4ครับ
4 ครั้ง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า 4t 4 เท่ากับ t แต่เวลาเราเขียนเราต้องบอกว่าเพราะฉะนั้น t เนี่ยมีค่าเท่ากับ 4 วินาที อันนี้คือสิ่งที่เราได้จากการทำ โอเค